จังหวัด Phichit นี่เราให้ความสำคัญนะครับในเรื่องการคัดแยกขยะที่ต้นทางนะครับ เพราะว่าจังหวัด Phichit เนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่เราจะเป็นพื้นที่ชนบทนะครับ ครอบครัวเนี่ย สามารถคัดแยกขยะได้ง่ายนะครับ ก็หลักๆแล้วนะครับ เราจะกำหนดให้เขาคัดแยกขยะเป็นขยะอินทรีย์นะครับ ก็แยกไว้ส่วนหนึ่งนะครับ ขยะที่สามารถนำมาใช้นะครับ หรือเอามาสร้างประโยชน์ได้ก็แยกไว้อีกส่วนหนึ่ง ก็จะเหลือขยะที่ เป็นภาระให้กับที่จะต้องเอาไปเก็บเอาไปทำลายเนี่ยให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ ก็ในเรื่องนี้นะครับ เราก็ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนในการช่วยกันนะครับ เช่น สถานศึกษาต่างๆเนี่ยก็จะให้คำแนะนำกับนักเรียนนะครับ เพื่อไปดำเนินการที่ครัวเรือน แล้วก็ส่งเสริมให้มีการนำขยะ ที่สามารถจำหน่ายได้เนี่ยนะครับเอามาที่โรงเรียนแล้วก็หาตลาดหาแหล่งต่างๆให้ ครับส่วนขยะอินทรีย์เองก็มีการส่งเสริมนะครับ โดยหลายหน่วยงานเนี่ยให้ทำปุ๋ยหมักบ้างนะครับ ให้ทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆ ก็นำกลับไปใช้ประโยชน์ได้ครับ ก็จะเหลือขยะที่จะต้องทิ้งจริงๆเนี่ย จำนวนไม่มากนักนะครับ ซึ่ง ภาพที่ปรากฏชัดเจนก็คือจังหวัด Phichit เราจะไม่มีขยะตกค้างอยู่ในชุมชนหรืออยู่ใน พื้นที่เมืองเลยนะครับ เรียกว่าจัดการขยะได้ครบวงจรแล้วก็เรียบร้อยดีครับ ปัญหาใหม่ที่พวกเราต้องรับมือก็คือ การแพร่ระบาดนะครับของโรคติดเชื้อนะครับไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนี่ยทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าแล้วก็ต้องทิ้ง นอกจากนั้นนะครับในช่วงนี้จังหวัด Phichit เองมีพี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับมารักษาตัวจำนวนมากครับเราต้องจัดตั้งโรงพยาบาลสนามถึง สามสิบสี่ แห่งนะครับเตียงจำนวน สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เตียง นอกจากนั้นเรายังมีสถานที่สำหรับกักกันตัวในระดับอำเภอระดับท้องถิ่นนะครับอีกพันห้อง ปัญหาที่ตามมาแน่นอนก็คือขยะติดเชื้อครับเช่น หน้ากากอนามัยที่สวมใส่นะครับหรือขยะที่เหลือใช้ที่ทิ้งจากผู้ป่วย ครับเราวางระบบไว้อย่างชัดเจนนะครับแบ่งหน้าที่กันครับเรื่องนี้คนที่มีหน้าที่หลักก็คือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดครับซึ่งอาจจะมีโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลชุมชน แล้วก็รพสตช่วยกันรับดูแลนะครับจะ เรารณรงค์ให้พี่น้องประชาชนในคัดแยกขยะติดเชื้อเนี่ยให้เก็บแยกต่างหากนะครับเมื่อใช้แล้วก็ให้ใส่ถุงนะครับมัดอย่างดีนะครับแล้วก็ทิ้งในถังที่อปทหรือท้องถิ่นเตรียมไว้นะครับแล้วก็ ส่งมอบต่อให้กับหน่วยงานทางสาธารณสุขนะครับเพื่อ มอบให้ผู้รับจ้าง กำจัดขยะติดเชื้อเนี่ยนำไปทำลายให้ถูกวิธีครับเพราะฉะนั้น Phichit เราจะไม่เห็นภาพของหน้ากากอนามัยหรือขยะติดเชื้อที่ ตกค้างอยู่เลยนะครับเราจะจัดการด้วยระบบที่ถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนครับ
ผลการดำเนินงานของจังหวัด จังหวัด Phichit จัดทำแผนปฏิบัติการ การจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดสะอาด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ตามกรอบการดำเนินงานกระทรวงมหาดไทย ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยจังหวัดพิจิตร เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติภายใต้ความร่วมมือของทุกอำเภอและทุกอปทในพื้นที่ ครอบคลุม สี่ ด้านได้แก่ ด้านการจัดการขยะต้นทาง กลางทาง ปลายทาง และด้านการบริหารจัดการ ควบคู่กับการติดตามผลการดำเนินงาน ผ่านระบบ Google Form เพื่อความรวดเร็ว ครบถ้วน ในการประมวลผลในแต่ละตัวชี้วัด ตามเป้าหมายที่จังหวัดกำหนด ด้านการบริหารจัดการขยะต้นทาง ทุกอปทในจังหวัดพิจิตร จำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง แห่ง ดำเนินการออกข้อบัญญัติเทศบัญญัติการจัดการขยะครบถ้วนทุกแห่ง คิดเป็นร้อยละร้อย การจัดการขยะอินทรีย์ในพื้นที่ จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบหก ครัวเรือน ข้อมูลณวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดำเนินการครบถ้วนทุกครัวเรือน โดยสร้างความรู้ความเข้าใจ ด้านการคัดแยกขยะอินทรีย์ ออกจากขยะทั่วไป การจัดทำถังขยะเปียกครัวเรือน นำไปทำปุ๋ยหมักไว้ใช้ในครัวเรือนของตนเอง และจัดตั้งอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก มีผู้สมัครแล้วจำนวน แปดหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบ ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ หกสิบหกจุดหกสอง เพื่อสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็งอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารจัดการขยะกลางทาง อปทในจังหวัดพิจิตร ดำเนินการจัดวางภาชนะรองรับขยะมูลฝอย แบบแยกประเภทในสวนสาธารณะ สถานที่ท่องเที่ยว ครบถ้วนทุกแห่ง นอกจากนี้มีการวางระบบการเก็บขน โดยบริหารจัดการ ประกาศกำหนดวัน เวลา รวมถึงเส้นทางในการบริหารเก็บขน ให้กับประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบ รวมถึงการจัดตั้งรวบรวมขยะอันตรายจากชุมชนครบทุกหมู่บ้าน ชุมชน ด้านการบริหารจัดการขยะปลายทาง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดพิจิตร มีปริมาณขยะที่ได้รับการจัดการอย่างถูกต้อง ตามหลักวิชาการรวม หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันแปดสิบจุดเจ็ดเจ็ด ตันต่อปี คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดหกสอง การบริหารจัดการขยะมูลฝอยอย่างถูกต้อง ต่อเนื่อง ทำให้จังหวัดพิจิตร ไม่มีขยะมูลฝอยตกค้างในพื้นที่ ผลการดำเนินงานของจังหวัดพิจิตร ได้จัดกลุ่มการบริหารจัดการขยะออกเป็น สาม คลัสเตอร์ พร้อมทั้งจัดทำแผนการจัดการขยะมูลฝอย ผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยจังหวัดพิจิตร เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สอ พันห้าร้อยหกสิบสาม และประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ รณรงค์แก้ไขปัญหาขยะมูลฝอย ครอบคลุมกลุ่มประชาชนทุกเพศทุกวัย ผ่านสื่อทุกแขนง ทั้ง on air คือ สื่อวิทยุกระจายเสียงโทรทัศน์ ออนไลน์ โซเชียลมีเดีย เฟซบุ๊ก แฟนเพจ ไลน์ เว็บไซต์ ไลฟ์สดกิจกรรม และ on ground คือสื่อบุคคล สิ่งพิมพ์ หอกระจายข่าว เสียงตามสาย รถแห่ ด้านการบริหารจัดการ จังหวัดพิจิตร กำหนดยุทธศาสตร์ แนวทางการดำเนินงาน ตามแผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยจังหวัดสะอาดในทุกๆปี เพื่อเป็นกรอบการดำเนินงานที่นำไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม สร้างการมีส่วนร่วมทั้งผู้บริหารและผู้ปฏิบัติ โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จังหวัดพิจิตรได้อนุมัติงบประมาณ สามล้านหนึ่งแสนบาท ให้กับสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดพิจิตร เพื่อจัดทำโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทั้งระบบ มุ่งเน้นการปลูกจิตสำนึกและสร้างความตระหนักปัญหาสิ่งแวดล้อมจากขยะมูลฝอย และฝึกปฏิบัติจัดทำถังขยะอินทรีย์ให้สถานศึกษาทุกแห่งนำไปติดตั้ง ณ สถานศึกษาและขยายผลจำนวน ห้า รุ่น โดยมีกลุ่มเป้าหมายผู้เข้ารับการอบรมประกอบด้วยผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา ครู นักเรียนของโรงเรียนทุกสังกัด และประชาชนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด คน และในสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ทำให้มีปริมาณของขยะติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น เช่น หน้ากากอนามัย จึงได้มีการจัดตั้งจุดทิ้งขยะติดเชื้อไว้ในชุมชนและหมู่บ้าน รวมถึงมีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนจัดเก็บขยะติดเชื้อให้ถูกต้อง รวมถึงโรงพยาบาลสนาม ได้มีการบริหารจัดการขยะติดเชื้ออย่างถูกวิธี และนำไปทิ้งในจุดที่วางไว้ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนำไปกำจัดได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีโครงการด้านการคัดแยกขยะ ทั้งขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล และขยะอันตรายชุมชนได้อย่างเหมาะสม โดยมีสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพิจิตร และสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดพิจิตร เป็นหน่วยงานหลักในการสนับสนุน ขับเคลื่อน ไปพร้อมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ เพื่อสนับสนุน สร้างความรู้ความเข้าใจ ให้กับพี่น้องประชาชน และสร้างความตระหนักอย่างต่อเนื่อง ผ่านความร่วมมือของภาคราชการ ภาคประชาชน ภาคเอกชน และภาคการศึกษา ในการคัดแยกขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล ขยะอันตรายชุมชนได้อย่างเหมาะสม และสร้างระบบการเก็บขนที่มีประสิทธิภาพ โดยมีการบริหารจัดการแบ่งกลุ่มพื้นที่ในการจัดการขยะมูลฝอยหรือคลัสเตอร์ ออกเป็น สาม กลุ่มพื้นที่ เพื่อให้เป็นไปอย่างเหมาะสมกับพื้นที่ โดยมีสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ถูกต้องตามหลักวิชาการแล้ว ซึ่งเป็นระบบ Sanitary Landfill และระบบ Control Dump กิจกรรมที่ประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม จังหวัดพิจิตรมีกิจกรรมด้านการบริหารจัดการขยะมูลฝอยและสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง และเป็นรูปธรรม อาทิ การประกวดและคัดเลือกอำเภอสะอาด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ แก่อำเภอที่ขับเคลื่อน การดำเนินการด้านการบริหารจัดการขยะมูลฝอย และสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง โครงการสำนักงานน่าอยู่จังหวัดพิจิตร กำหนดให้ส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ อำเภอ อปท และหมู่บ้าน ที่มีผลงานดีเด่นด้านความสะอาด สวยงาม ความเป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อคัดเลือก เข้ารับโล่รางวัลและเกียรติบัตรเพื่อเชิดชูเกียรติ จากผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร การคัดเลือกอปทนำร่อง คัดแยกขยะจากต้นทาง เพื่อเป็นต้นแบบ ขยายผลสู่ชุมชนอื่นๆ พร้อมทั้งอบรมสร้างความตระหนักปัญหาสิ่งแวดล้อมจากขยะมูลฝอย ให้กลุ่มเป้าหมายคือประชาชนและนักเรียนในสังกัดอปท และเขตพื้นที่ทุกแห่ง ทั้งระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา ทำให้มีโรงเรียนต้นแบบคัดแยกขยะจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ แห่ง ชุมชนต้นแบบที่ประสบความสำเร็จ เป็นแหล่งเรียนรู้และเผยแพร่การบริหารจัดการขยะมูลฝอยของจังหวัดพิจิตรได้แก่เทศบาลตำบลทับคล้อ อำเภอทับคล้อ เป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชน และเป็นพื้นที่ต้นแบบในการลดขยะที่ต้นทาง เทศบาลตำบลบางคลาน อำเภอโพธิ์ทะเล เป็นชุมชนปลอดขยะ Zero Waste และเทศบาลตำบลวังกรด อำเภอเมืองพิจิตร เป็นชุมชนต้นแบบ ธนาคารขยะที่มีการบริหารกองทุนขยะในการช่วยเหลือผู้เสียชีวิต แก่สมาชิกของธนาคารขยะกิจกรรมที่เห็นผลเป็นรูปธรรมของกลุ่มอาสาสมัครต่างๆ ด้านการจัดการขยะมูลฝอย เครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน ที่บ้านรังนก อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตร นางวราพรสมบัติวงศ์ ได้รับรางวัล ทสมดีเด่นระดับประเทศ จากการเป็นแบบอย่าง ลดการเผาตอซังข้าว เป็นแบบอย่างลดการสร้างขยะ จากกิจกรรมในชีวิตประจำวัน และขยายผลสร้างเครือข่ายแก่คนในชุมชนอย่างต่อเนื่อง ด้านนวัตกรรม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดพิจิตร จัดกิจกรรม สร้างความตระหนักรู้ และแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยในพื้นที่ให้ลดน้อยลง จนนำไปสู่นวัตกรรมสำหรับผู้สูงอายุได้แก่ ที่นอนลมจากถุงล้างไต ของชมรมผู้สูงอายุตำบลทุ่งน้อย อำเภอโพทะเล เพื่อแก้ไขปัญหาแผลกดทับในกลุ่มผู้สูงอายุติดบ้าน ติดเตียง หรือผู้มีปัญหาทางการเคลื่อนไหว สามารถนำมาใช้อย่างประสบความสำเร็จ บ่อหมักแก๊สชีวภาพจากเศษอาหารของบ้านลำชลา ตำบลหัวดง อำเภอเมืองพิจิตร นำเศษอาหารจากครัวเรือนมาทิ้งใส่บ่อหมักแก๊สที่วัดลำชลา ซึ่งเป็นจุดรวมของหมู่บ้าน เพื่อผลิตแก๊สหุงต้มในโรงครัวของวัดลำชลา รวมไปถึงนวัตกรรม กระดาษรีไซเคิล หรือกระดาษหารสองของเทศบาลเมืองพิจิตร โดยนำขยะรีไซเคิลมาทำภาพนูน ทำสร้อยจากเศษกระดาษ ทำดอกไม้จันทร์จากกระดาษ กระถางต้นไม้จากเศษโฟม แปรรูปแผ่นฟิวเจอร์บอร์ด ผลิตภัณฑ์ตุ๊กตาเปเปอร์มาเช่ ของอบต.ลำประดา ที่เพิ่มโอกาสและสร้างรายได้ให้ชุมชน นวัตกรรมการรวมกลุ่มทางสังคม เช่น ธนาคารขยะ ตลาดนัดขยะ เพื่อสร้างวินัย และลดการคัดแยกขยะ เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดี การนำเอาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ประกอบการจัดการขยะมูลฝอย โครงการแอปพลิเคชันพอดีๆ เฝ้าระวังเหตุผิดปกติในชุมชน ตำบลห้วยเกต อำเภอตะพานหิน ถือได้ว่าเป็นพื้นที่นำร่องที่ได้นำเอาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามามีส่วนช่วย ในการจัดการขยะมูลฝอยในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี เอื้อต่อการติดต่อสื่อสาร ด้วยความรวดเร็วฉับไว ทันต่อเหตุการณ์ ผ่านการใช้งานที่สะดวกรวดเร็ว เพียงพบเห็นการเผาขยะ หรือมลพิษด้านสิ่งแวดล้อม สามารถแจ้งเหตุ พร้อมภาพถ่ายผ่านแอป จะมีเจ้าหน้าที่ติดตามข้อมูล และตรวจสอบในพื้นที่ เพื่อแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว ความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย จังหวัดพิจิตร มีแนวทางปฏิบัติในการรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยในพื้นที่ ร่วมกับหลายหน่วยงานในพื้นที่ทั้งภาครัฐ เอกชนและประชาชน โดยมีสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.ประจำจังหวัดพิจิตร เป็นหน่วยงานหลักในการแก้ไขปัญหาการรุกล้ำพื้นที่ทางเท้าสาธารณะ สร้างความเข้าใจด้านระเบียบ ข้อบังคับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน เช่น ผู้ประกอบการร้านค้าที่เคยลุกล้ำทางเท้า โดยเฉพาะในบริเวณชุมชน และบริเวณสถานศึกษา ทำให้การสัญจรเกิดความยากลำบาก ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ความไม่สะอาดของพื้นที่โดยรอบ และอุบัติเหตุ โดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับพื้นที่สาธารณะ ไม่สามารถรุกล้ำได้ พร้อมทั้งจัดระเบียบ หรือหาช่องทางช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ได้ดำเนินการจัดระเบียบร้านค้าไปแล้ว ในเขตพื้นที่ย่านชุมชน เทศบาลเมืองบางมูลนาก และบริเวณหน้าโรงเรียนอนุบาลเมือง Phichit เทศบาลเมือง Phichit ได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการร้านค้าในพื้นที่เป็นอย่างดี การมีส่วนร่วมของประชาชน จังหวัด Phichit มีการกำหนดนโยบายหรือยุทธศาสตร์ที่ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชนในการบริหารจัดการขยะมูลฝอย รวมถึงมีการจัดทำแผนปฏิบัติการในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการขยะมูลฝอยแบบมีส่วนร่วมที่เป็นรูปธรรม รวมถึงมีการประชาสัมพันธ์ให้ข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อทุกแขนง ทั้งสื่อเดิมวิทยุโทรทัศน์สิ่งพิมพ์ และสื่อใหม่ โซเชียลมีเดีย และสื่อกิจกรรมรณรงค์ในพื้นที่ต่างๆ นอกจากนั้นยังเปิดช่องทางรับฟังความคิดเห็น ด้านการจัดการขยะมูลฝอย ควบคู่กับการขับเคลื่อน การดำเนินการในรูปของคณะกรรมการต่างๆ ที่มีหลายภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดแผนงาน และการติดตามผลการดำเนินงาน ด้านการจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง ผลจากการขับเคลื่อนของคณะกรรมการต่างๆ ทั้งระดับจังหวัด ระดับอำเภอ รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีกิจกรรม สร้างความรู้ความเข้าใจ ในการลดและคัดแยกขยะจากต้นทาง ส่งผลให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้น รวมถึงประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เหตุร้องเรียนด้านการบรรเทาแก้ไขปัญหา ด้านขยะมูลฝอยและสิ่งแวดล้อมของจังหวัด ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด Phichit ได้รับเรื่องร้องเรียน ด้านมลพิษ จากการประกอบกิจการผลิตและจำหน่ายกระแสไฟฟ้า จากขยะชุมชน และขยะอุตสาหกรรม ของบริษัทซูเปอร์เอิร์ธเอเนยีซิกจำกัด โดยประชาชนได้รับผลกระทบด้านกลิ่นเหม็น เสียงดังรบกวน เขม่าวควันไฟฟุ้งกระจาย หลังได้รับเรื่องร้องเรียน จังหวัด Phichit ดำเนินการผ่านนิคมอุตสาหกรรม ภาคเหนือตอนล่าง Phichit ให้บริษัทดังกล่าว ดำเนินการแก้ไขปรับปรุง จนสำเร็จลุล่วง ประชาชนสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ โดยไม่ได้รับผลกระทบจากการประกอบกิจการโรงงานของบริษัทดังกล่าว การบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัด Phichit ประสบความสำเร็จด้วยการบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วน โดยเฉพาะภาคประชาชน มีส่วนร่วมบริหารจัดการอย่างเข้มแข็งต่อเนื่อง สู่เป้าหมายเดียวกัน เพื่อให้ Phichit บ้านเราเป็นเมืองน่าอยู่ นอกจากนั้น จังหวัด Phichit ยังมีอปท.
ที่ผ่านการคัดเลือกจากองค์การ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ หรือองค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากล ให้เทศบาลเมือง Phichit เป็นหนึ่งในห้าเมืองของประเทศไทย และเป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก ที่ผ่านเข้ารอบการประเมิน เมืองน่าอยู่สู่โลกยั่งยืน ขององค์การ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ โดยจะทราบผลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า